เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากสิไปต่อที่ลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะเอาสำหรับในงวดนี้ก็ขันเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับแต่เฮากสิมาลงให้เพื่อนๆก่อนนะครับเนาะให้เพื่อนไปพิจารณาก่อนนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเอาในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมาดีนะครับมาดีเนาะนะครับเข้าไปที่คู่ สองตัวล่างนะครับเนาะเข้าไปที่คู่สองตัวล่างนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับในชุดสเต็ปแรกนี่เฮาก็จับมานี่สี่สิบคู่นะครับเนาะสี่สิบคู่นะครับแล้วเราก็จับสเต็ปที่สองแต้มสีนี่ได้สามสิบสามคู่นะครับเนาะ สามสิบสามคู่แล้วก็เข้ามาใส่สเต็ปที่ สามนะครับก็คือแต้มรวมสูตรที่สามเนี่ยนะครับเนาะ นะครับแต้มรวมสูตรที่สามนี่ก็เด็ดเกิดนะครับเนาะนะครับในแต้มรวมสูตรที่สามนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าไปที่สองแต้มเลยนะครับเนาะก็คือแต้มสอง และแต้มแปด นะครับเลขออกไปที่สี่เก้าสามนะครับสี่ เก้าสาม แล้วก็สี่สี่ นะครับก็มาสองแต้มนะอันนี้สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนะครับ มาสองแต้มเลยนะครับบนล่างเลยในสูตรที่หนึ่งกับมาบนล่างกันนะครับเนาะแต้มสูตรที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ก็จะมาแต้มสอง และก็แต้มแปด ก็มาสองตัวคือกันนะครับเนาะ มาบนล่างเลยแต้มสองก็คือ สามเก้าแต่วันเป็นตัวกลับนะครับสามเก้าเลขออกไปที่เก้าสามเนาะก็จะติดไปที่คู่สี่สี่คือคู่ที่เข้าแต้มแปดนี่นะครับเนาะนะครับในสเต็ป นี่นะครับเนาะนะครับเราจับมาที่ยี่สิบห้าคู่นะครับตัวที่วงสีแดงในยี่สิบห้าคู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคู่นะครับนะครับในตัวเด่นของเฮานะครับเราจับออกมานี่นะครับเนาะก็จะเป็นคู่นี่นะครับเนาะก็คือคู่สามเก้านะครับคู่สามเก้าแต่ว่าเลขมันออกเก้าสามนะครับ คู่สามเก้านะครับตัวที่ติดสามนะครับเป็นตัวกลับนะครับเนาะเป็นตัวกลับตัวที่ติดสามเด่นสามวิ่งสามเข้าไปที่เก้าสามนะครับเนาะนะครับเก้าสามนะครับเลขออกไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้เลยนะครับสี่สี่เก้าสาม นะครับแต่ว่าตัวเก้าสามตัวนี้มันเป็นตัวกลับนะครับตัวนี้เป็นตัวกลับ เก้าสามสามเก้าเนาะแต่ว่าเข้าไปที่คู่สี่สี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนะครับ เข้าไปที่คู่สี่สี่เอาก็ได้เฮอีกคือเก่านะครับคู่สี่สี่เข้าไปที่คู่นี้เลยสี่สี่นะครับ ตัวที่เฮาจับนะครับมาเห็นเพื่อนเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้แปดเก้าศูนย์เป็นเลขที่มาทุกงวดนะครับเอาสามมาจับนะครับแปดสามสามแปดสามเก้าเก้าสามมันมีแปดสามสามแปดนะครับเนาะนี่นะครับ มันมีแปดสามสามแปดแต่ว่าตัวที่เป็นสามเก้าตัวนี้มันเป็นเก้าสามนะครับเลขมันออกเก้าสาม นะครับแต่ตัวนี้มีตัวกลับหมดนะครับศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม สามก็ตัวเบิ้ลสามเก้าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวกลับเนาะมันออกไปที่เก้าสาม นะครับแต่เข้าแต้มสองนะครับ ครับแต่ว่าถ้าตัวมันบวกกลับนี่นะครับในเลขเด่นนะครับเนาะในเลขเด่นถ้ามันไม่กลับเข้ากลับพร้อมกับก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าสามแปดแปดสามกลับด้วยสามเก้าเก้าสามไม่ได้กลับ นะครับเพราะว่าในสูตรบ่มีตัวกลับเนาะแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็สามสามนะครับเอาอย่างไรก็ดีนะครับก็ไปที่คู่ล่างนะครับสี่สี่นะครับในคู่ชุดเต็มเนาะยี่สิบห้าคู่นะครับในคู่ยี่สิบห้าคู่ชุดนี้ก็เข้านะครับในงวดนี้ก็ผ่านนะครับเนาะผ่านนะครับเนาะผ่านนะครับก็คือไปที่คู่บนล่างกับบ่ได้บ่ได้บนเนาะได้ตารางนะครับ นี่นะครับเนาะเอาในงวดนี้นะครับผมเฮาสิไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าสิได้ว่าเป็นตัวไหนเนาะเราจะไปที่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่ เลขสี่นะครับเนาะมาสี่สี่นะครับเนาะแล้วหลักหน่วยนี่นะครับหลักหน่วยมา ทั้งสองตัวนะครับมาสามกับสี่แต่ว่าหลักสิบบ่มีเก่านะมีแต่สี่สี่เก้าสามไม่มีมีแต่สามกับสี่ในหลักหน่วยหลักสิบมีแต่สี่เก่าบ่มีนะครับก็มาข้างเดียวก็คือคู่ล่างนะครับเอานะครับในงวดนี้เฮากะสิบไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะไปที่หลักสิบก่อนนะครับเนาะหลักสิบ นะครับในหลักสิบของเฮานะครับ ไปที่หลักสิบหลักสิบของเราอยู่ไหนเอ่ยนะครับหลักสิบ นะครับในหลักสิบ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงวดที่สามสิบนะครับเนาะมาที่เลขสี่นะครับมาหลักสิบล่างเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเรียบร้อยนะครับเนาะแสนหมื่นพันร้อยสิบนะครับบวกกันเลยนะครับได้ไปที่เก้านะครับสองบวกศูนย์ได้สองบวกสี่เป็นหกหกบวกสี่เป็นศูนย์บวกเก้าได้เก้าได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ตัวนี้บวกสองนะครับบวกสองก็จะเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับได้มาเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาว่างสูตรหลักสิบก่อนนะครับเนาะหลักสิบ นะครับต่อไปนะครับไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะ ไปที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยของเรานะครับเนาะ นะครับ มาดีนะครับหลักหน่วยเขาบนล่างบนล่างเลยนะครับหลักหน่วย นะครับ นะครับก็คือชุดนี้เนาะนะครับ หลักหน่วยนะครับในงวดล่าสุดนี้ก็เข้าบนล่างนะครับบนล่าง นะครับ เลข เลขสามนะครับเลขสามกับเลขสี่ว่าเป็นเลขเก้าเลขสามนะครับเลขสามไปหน่วยบนเลขสี่ไปหน่วยล่างเนาะนะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับบวกกันทั้งหมดเลยได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่นะครับได้ออกมาเป็นห้าบวกสองก็สองบวกห้าเป็นเจ็ดเรียงแต้มไปเจ็ดตัวนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยนะครับ นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับจับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลย นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะต่อไปนะครับเนาะเราก็จะนะครับ ขยายขึ้นมาจากหน่อยนะมันหน่อยผลเนาะนะครับ ต่อไปเฮาสิจับโดย เลขเด่นนะครับเนาะก็คือพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรามาเลยนะครับเนาะ สี่ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างนะครับ ในพระเอกของเรานะครับก็คือตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับก็เข้าบนล่างนะครับ นี่นะครับเดินมาต่อเนื่องมางวดที่สามงวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะ นะครับงวดล่าสุดนี่ก็เข้าบนล่างนะครับเนาะ สามไปลักหน่วยบนนะครับ สี่ไปลักสิบหน่วยล่างเลยนะครับเนาะนะครับมาสองตัวเลยบนล่าง นะครับสำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาเรียบร้อยได้สองสามห้าเจ็ด สองสามห้าเจ็ดนะครับงวดนี้บ่มีแปดเก้าศูนย์นะครับสองสามห้าเจ็ดนะครับ เอาพระเอกของเรานะครับสอง สาม ห้า เจ็ดอ่าพระเอกมาแล้ว สองสามห้าเจ็ดนะครับตัวไหนที่มีสองสามห้าเจ็ดเราก็จะวงสีแดงนะครับเนาะ นะครับ ไปที่แถวแรกเลยนะครับเนาะแถวแรก เก้าเจ็ดก็จะมีเจ็ดนะครับเนาะมีเจ็ดไปที่เจ็ดนะครับเก้าเจ็ดมีเจ็ดนะครับ เก้าแปดไม่มีเก้าเก้าไม่มีเก้าศูนย์ไม่มีเก้าหนึ่งไม่มีเก้าสองมีสอง เก้าสามก็มีสาม นะครับ ต่อไปเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดก็จะมีเจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามมีสองมีสามพวกนี้ไม่มีเนาะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งไม่มีนะครับ หนึ่งเจ็ดก็จะมีเจ็ด นะครับหนึ่งไม่มีนะก็จะมีสองมีสามนะครับ มีสอง มีสามนะครับ ต่อไปนะครับสองนะครับก็จะมีแถวสองนะครับ ก็จะมีสอง นะครับ จะมีสอง นะครับแล้วก็มีสาม แถวสามก็จะมีสามทั้งหมดนะครับ นะครับก็จะไม่มีห้านะครับไม่มีห้า สี่ ไม่มีนะครับ ก็จะมีสี่เจ็ดก็จะมีเจ็ดนะครับสี่แปดไม่มีสี่เก้าไม่มีสี่ศูนย์ไม่มีสี่หนึ่งไม่มีสี่สองก็มีสอง สี่สามก็มีสาม หกนะครับหกเจ็ดก็จะมีเจ็ด หกแปดไม่มีหกเก้าไม่มีหกศูนย์ไม่มีหกหนึ่งไม่มีหกสองมีสองนะครับ หกสามก็มีสาม นะครับแล้วก็แถวเจ็ดทั้งหมดนะครับ เจ็ดก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามก็จะมีเจ็ดทั้งหมดนะครับ นี่นะครับน้องของมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับนี่ก็สเต็ปนี้ได้จะคู่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามสิบหกคู่นะครับ สามสิบหกคู่ นะครับในสเต็ปนี้เนาะสามสิบหกคู่ต่อไปนะครับ เอามาเลยนะครับเนาะแต้มรวมสูตรที่สองนะครับพอใส่สูตรที่สองเป็นสูตรหลักนะครับ สูตรที่สองเป็นสูตรหลักก็คือแต้มรวมนะครับนะครับเดินยาวนะครับ สูตรนี้เดินยาวมาแล้วนะครับ เดินมานะครับแปดสิบงวดนะครับ เนาะ เดินแบบนี้ในสูตรที่สองเขาขยายมาเลยใหญ่เนาะนะครับ มันใหญ่ๆนะครับเดินแบบนี้ในสูตรที่สอง นะครับเขาก็เดินต่อมาครับนะครับเนาะนี่ละเขาก็สิมาเขวตอนนี้เนาะสะดุดหนึ่งงวด สะดุดหนึ่งงวดนะครับแล้วก็เดินต่ออีกนะครับ นะเข้าบนล่างบนล่างเลยนะครับหลังจากสะดุดสะดุดหนึ่งงวดแล้วก็เข้าบนล่างเข้าบนล่างงวดล่าสุดนี่ก็เข้าบนล่าง นะครับแต้มแปดไปที่ ล่างสองตัวล่างสี่สี่แต้มสองไปที่สองตัวบนเก้าสอง งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยได้เป็นที่ตัวนี้เนาะ นะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่ง สองตัวสุดท้ายนี่บวกสองนะครับบวกสองบวกสองก็เจ็ดบวกเก้าเจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกสองเป็นหนึ่ง เจ็ดบวกเก้าเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกสองเป็นหนึ่งได้สองตัวสุดท้ายนี่บวกสองนะครับนอกจากนั้นก็เรียงแต้มมาเลยนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรียงแต้มมาถึงหกตัว นะครับสองตัวสุดท้ายก็บวกสองบวกสองนะครับนี่นะครับเนาะเอานะครับ ในแต้มนะครับเดี๋ยวออกมาเป็นรูปแบบไหนในแต้มนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่ง สอง ใส่นี่ก็ได้เนาะ สอง สาม นะครับเนาะก็จะได้สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับได้ไปแปดโตนะครับเนาะ นะครับในแต้มตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็สีมา เข้าที่แต้มสีนะครับเนาะเข้าที่แต้มสีใส่กับตัวนี้นะครับเนาะ นะครับตัวที่ไหนเข้าแต้มก็จะแต้มสีนะครับ นะครับเนาะ เอาไปคู่ที่หนึ่งเลยเก้าเจ็ดนะครับมีหกแต้มเนาะ หกแต้ม นะเก้าเจ็ดหกแต้มเก้าสองหนึ่งแต้ม เก้าสามสองแต้ม นะครับ ศูนย์เจ็ดก็มีเจ็ดแต้ม นะครับ ศูนย์สองก็จะมีสองแต้ม ศูนย์สามก็มีสามแต้ม หนึ่งเจ็ดแปดแต้มไม่มีนะไม่มีแปดแต้มเนาะ หนึ่งสองก็มีสามแต้ม หนึ่งสามก็มีสี่แต้ม สองเจ็ดก็มีเก้าแต้ม สองแปดศูนย์แต้มไม่มีสองเก้าหนึ่งแต้ม สองศูนย์ก็สองแต้ม สองหนึ่งก็สามแต้มสองสองก็สี่แต้ม สองสามก็ห้าแต้ม สามเจ็ดศูนย์แต้มไม่มีสามแปดมีหนึ่งแต้ม สามเก้าก็มีสองแต้ม สามศูนย์ก็มีสามแต้มสามหนึ่งสี่แต้ม สามสองห้าแต้ม สามสามก็จะมีหกแต้มครับ นะครับต่อไปก็สิเป็นสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดก็มีหนึ่งแต้ม สี่สองก็มีหกแต้ม สี่สามก็มีเจ็ดแต้ม หกเจ็ดก็มีสามแต้มหกสองก็มีแปดแต้มไม่มีหกสามมีเก้าแต้ม เจ็ดเจ็ดมีสี่แต้ม เจ็ดแปดห้าแต้ม เจ็ดเก้าหกแต้มเจ็ดศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ดหนึ่งแปดแต้มไม่มีเจ็ดสองเก้าแต้ม เจ็ดสามก็ศูนย์แต้มไม่มีนะครับ การในสเต็ปนี้นะครับเนาะมันจะได้ออกมากี่คู่นะครับ ก็จะได้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะสามสิบคู่ นะครับในสเต็ปนี้เนาะนะครับในอย่างละสเต็ปนะครับอันนี้เป็นแต้มรวมสูตรที่สอง แต้มรวมสูตรที่สองนะครับเนาะได้สามสิบคู่นะครับสามสิบคู่ นะครับเดี๋ยวห้องสีแกออกมานะครับสามสิบคู่นะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้สามสิบคู่นะครับ สามสิบคู่เนาะในชุดนี้นะครับ สามสิบคู่ นะครับในวันนี้ได้หน่อยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้สามสิบสามนะครับสเต็ปนี้ได้สามสิบสามสเต็ปแรกนี่ได้สี่สิบ สเต็ปแรกได้สี่สิบสเต็ปที่สองนี่ได้สามสิบสามในงวดที่ผ่านมานะครับสเต็ปที่สามจะได้ยี่สิบห้าเนาะนะครับในชุดนี้นะครับก็จะเป็นเลขทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสามสิบคู่นะครับลุ้นบนล่างนะครับเนาะในสเต็ปนี้นะครับสเต็ปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะคอยมาจับนะครับตัวเด่นนะครับจับตัวเด่นแล้วก็อาจจะใส่แต้มร่วมนะครับแต้มรวมสูตรที่สามแต้มรวมสูตรที่สามเนี่ยก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับในคลิปต่อไปนะครับเนาะนะมันสีนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวโหดนะครับเอานะครับ เอาก็ได้เด่นออกมานะครับเป็นที่สามสิบคู่นะครับในงวดนี้เนาะนะครับสามสิบคู่แล้วก็สเต็ปต่อไปเฮาก็จะคอยมาพิจารณาอีกนะครับว่าเฮาสิใส่ระบบใดนะครับเนาะนะครับเอานะครับเพื่อนๆเพื่อนจัดเบิร์ดอีกก็มีนะครับเนาะมีคนจัดสามสิบสามคู่ก็มีในงวดที่ผ่านมานะครับสามสิบสามคู่ก็จัดไปนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็มีคนจัดอยู่นะครับยี่สิบห้าคู่บ่เอาหรอกนะบ่พอใจนะครับเอาสามสิบสามเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับรุ่นบนล่างนะครับเนาะแต่ว่า ชุดยี่สิบห้าคู่ของเฮานะครับมันก็เข้าบนล่างอยู่แต่มันเป็นตัวกลับเนาะสำหรับคู่บนนะครับตัวกลับเข้าแต่คู่ล่างนะครับเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เจอเพียงจำนี้ก็นั่งเพื่อนไปเลยในคลิปต่อไปจังหวะกันต่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ